ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร ความเสี่ยงของการลงทุนหุ้นต่างประเทศ การลงทุนในหุ้นต่างประเทศนั้นดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นเรื่องปกติสำหรับนักลงทุนไทยที่หมดหวังกับหุ้นไทยมานาน และดูว่าหุ้นในตลาดต่างประเทศให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า และมีตัวเลือกที่มากกว่า นอกจากนั้นอุปสรรคที่เคยมีในการลงทุนหุ้นต่างประเทศ ก็ลดลงมามากจนบางคนแทบจะไม่รู้สึกเลยว่า การลงทุนในหุ้นต่างประเทศนั้น แตกต่างจากการลงทุนหุ้นในประเทศอย่างไร แต่ผมเองคิดว่าการลงทุนหุ้นต่างประเทศ มีความเสี่ยงบางอย่างสูงกว่าการลงทุนหุ้นไทย โดยที่หลายคนอาจจะไม่ได้คิดหรือไม่ตระหนัก หรืออาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย อาจจะไม่รู้หรือถึงจะรู้ คนส่วนใหญ่ก็อาจจะคิดว่ามันคงไม่เกิดขึ้น โดยเฉพาะสำหรับคนที่ไม่ได้ลงทุนระยะยาวมากแบบ วี ไอ เรื่องแรกก็คือ ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรและคาดเดาได้ยาก ผมเองเมื่อไปลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีก่อน ก็คิดว่าความเสี่ยงนี้เป็นความเสี่ยงที่ยอมรับได้ และถ้าถือหุ้นลงทุนยาวๆ ก็คงไม่มีปัญหา เพราะในทางทฤษฎี ถ้าประเทศเวียดนามเจริญเติบโตเร็วกว่าไทยต่อเนื่องยาวนาน และเศรษฐกิจแข็งแกร่งกว่า ค่าเงินดองของเวียดนามก็น่าจะแข็งขึ้นเทียบกับเงินบาท เผลอๆ เราจะกำไรจากค่าเงินด้วย แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานั้น ค่าเงินบาทกลับแข็งค่าเมื่อเทียบกับเงินดองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ผลก็คือพอร์ตผมลดลงเฉพาะจากค่าเงินไป สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่นับผลตอบแทนที่ทำได้จากพอร์ตลงทุนที่ย่ำแย่มาก ซึ่งจะพูดถึงต่อไป แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขาดทุนจากค่าเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น ก็ไม่ใช่เรื่องที่เกิดเป็นปีแรก ว่าที่จริงถ้ามองย้อนหลังไปยาวเป็น ยี่สิบ ปีนั้น ค่าเงินดองเมื่อเทียบกับเงินบาท น่าจะอ่อนลงไปประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเงินบาท ดังนั้นที่บอกว่าระยะยาวค่าเงินดองจะแข็งขึ้น ก็อาจจะไม่จริง และนี่คือความเสี่ยงที่สำคัญของการลงทุนในต่างประเทศ ประเด็นที่สองของการลงทุนในต่างประเทศ คือความเสี่ยงที่เกิดจากความไม่รู้ หรือรู้น้อยกว่าตลาดและหุ้นในประเทศไทย นี่รวมไปถึงเรื่องเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และวัฒนธรรมของตลาดต่างประเทศ และความไม่รู้หรือไม่เข้าใจนั้นสำคัญต่อการเลือกหุ้นลงทุนค่อนข้างมาก ตัวอย่างเช่น การเมืองของจีนที่อยู่ๆก็มีประกาศเรื่อง Common Prosperity Policy หรือนโยบายลดความเหลื่อมล้ำของรัฐบาล ซึ่งกระทบกับหุ้น โดยเฉพาะที่เป็นผู้นำทางธุรกิจไฮเทค ที่รัฐบาลเห็นว่ามีอำนาจมากเกินไป และจะผูกขาดและทำกำไรมากเกินไป เป็นต้น ผมเองเข้าไปลงทุนในเวียดนามก็คิดว่าเวียดนามนั้นเหมือนไทยมากในเกือบทุกด้าน เหตุผลหนึ่งก็คือเป็นประเทศในเขตศูนย์สูตรเดียวกัน และอยู่ใกล้กันมาก ประชากรก็มีมากกว่า ในส่วนของวัฒนธรรมเองก็มีศาสนาใกล้เคียงกัน และต่างก็ไม่ได้เป็นสังคมที่เข้มงวด แม้ว่าจะปกครองด้วยระบบการเมืองต่างกัน แต่การทำงานของรัฐก็ไม่ต่างกันมาก และที่สำคัญระบบเศรษฐกิจเป็นแบบทุนนิยม ตอนที่ไปครั้งแรกนั้น ผมบอกว่าไทยนั้นรับอิทธิพลของจีนที่เรียกว่าไซโนสเฟียร์ประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง ในขณะที่เวียดนามนั้นประมาณ สอง ใน สาม หรือมากกว่า ดังนั้นเราน่าจะพอเข้าใจเวียดนามได้ดีพอสมควร แน่นอนว่าผมรู้จักประเทศไทยดีกว่าเวียดนามทำให้ผมเสียเปรียบเมื่อไปลงทุนเลือกหุ้นในเวียดนาม แต่ผมก็คิดว่าความสามารถในการเลือกหุ้นผม น่าจะดีกว่านักลงทุนเวียดนาม ซึ่งยังไม่ได้เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นมาก และพวกเขายังไม่ได้มีนักลงทุนแบบ วี ไอ มากหรือเก่งพอ พวกเขายังเป็นนักเก็งกำไรเป็นส่วนใหญ่ คล้ายๆ กับตลาดไทยในสมัยก่อนวิกฤตต้มยำกุ้ง ดังนั้นความเสี่ยงด้านความรู้เกี่ยวกับประเทศและหุ้นเวียดนามของผม จะได้รับการชดเชยด้วยความรู้ในด้านการลงทุนแบบ วี ไอ ของผม ประเด็นที่ สาม ก็คือความเสี่ยงด้านข้อมูล การติดตามผลประกอบการ และความสามารถในการแข่งขัน รวมถึงตัวผู้บริหารที่เรามักจะรู้น้อยกว่าเมื่อเทียบกับหุ้นไทย การติดตามข้อมูลรายละเอียดในภาคสนาม รวมถึงการตรวจสอบข้อมูลซุบซิบวงในอย่างที่เรียกว่า Scuttlebutt ทำได้ยากถ้าเราไม่ได้อยู่ในประเทศนั้นมากพอ ในประเทศจีนนั้นเคยมีบริษัทจดทะเบียนในตลาด NASDAQ สร้างเรื่องลวงโลว่าเป็นกิจการไฮเทค ล่อให้เซียน วี ไอ ไทยบางคนเข้าไปซื้อหุ้น โดยที่เขาพาไปดูห้องแลบและร้านค้าปลอมเพื่อสร้างความมั่นใจด้วย ผลก็คือการลงทุนที่ดูจากตัวเลขทางบัญชี ซึ่งก็เป็นของปลอมเช่นกัน ด้วยความคาดหวังว่าจะเป็นหุ้นระดับซุปเปอร์ กลายเป็นกิจการที่ล้มละลายและราคาหุ้นเป็นหายนะ ที่เวียดนามก็เช่นกัน หลายปีก่อน วี ไอ ไทยหลายคนก็ถูกหลอกให้เข้าไปลงทุนกิจการขายเครื่องอุปกรณ์การแพทย์ ที่ดูมีอนาคตสดใส และมีโครงสร้างผู้ถือหุ้นที่น่าเชื่อถือมาก แต่สุดท้ายก็เกิดเรื่องฉ้อฉล และกิจการก็ล้มละลาย หุ้นก็กลายเป็นหายนะ ส่วนตัวผมเองนั้นในช่วงแรก ๆ ผมก็ซื้อหุ้นเวียดนามจำนวนมากมายเป็นร้อยตัว จนถึงวันนี้ผมขายไปหมดแล้ว แต่ก็ยังเหลือหุ้นอีกหนึ่งตัวที่ถูกถอนออกจากตลาด โดยที่ผมไม่ได้ขายเลย เพราะไม่รู้ว่ามันมีปัญหา และก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันกำลังถูก delist ออกจากตลาด และนี่ก็คือความเสี่ยงที่เราไม่สามารถติดตามการดำเนินงานของบริษัทได้อย่างใกล้ชิด และรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรในกรณีที่บริษัทกำลังมีปัญหา เรื่องที่ สี่ ก็คือ ภาษีเงินได้จากการลงทุนในต่างประเทศ ที่จะต้องเสียในอัตราสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์จากกำไรการขายหลักทรัพย์ ในกรณีที่เรานำเงินกลับประเทศไทย ในขณะที่ลงทุนในหุ้นไทยกำไรการขายหุ้นไม่ต้องเสียภาษี นั่นทำให้นักลงทุนหุ้นต่างประเทศ ต่างก็ไม่นำเงินกลับ แต่นั่นทำให้การบริหารเงินและการลงทุนยากขึ้น และขาดความคล่องตัว และนี่ก็คือความเสี่ยงที่หลายคนอาจจะบอกว่า ยังไงเขาก็ไม่นำเงินกลับหรอก แต่ความเสี่ยงก็ยังไม่หมดไป เนื่องจากเจ้าหน้าที่ที่เก็บภาษีบางคนก็เคยพูดไว้ว่า เขาคิดจะออกเกณฑ์ใหม่ที่ว่า ไม่ว่าคุณจะนำเงินกลับหรือไม่ ทุกครั้งที่คุณขายหุ้นมีกำไรในต่างประเทศ คุณก็จะต้องเสียภาษีรายได้บุคคลธรรมดา ซึ่งอาจจะสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไร และแม้ว่าความคิดนี้ถูกเบรกไว้ แต่อนาคตก็ไม่มีใครรู้ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้อีก ประเด็นสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือ ในปัจจุบันบริษัทหลักทรัพย์และสถาบันการเงินจำนวนมาก ได้ออกตราสารที่เรียกว่า ดี อาร์ หรือ Depository Receipt ที่ทำให้นักลงทุนไทยสามารถซื้อขายหุ้นต่างประเทศได้ด้วยเงินบาท โดยไม่ต้องเสียภาษีเวลามีกำไรจากการขายหุ้น ซึ่งก็ทำให้นักลงทุนสนใจและซื้อขาย ดี อาร์ ที่เป็นเหมือนกับตัวแทนของหลักทรัพย์แต่ละตัวในต่างประเทศ นี่ก็ทำให้การลงทุนในหุ้นต่างประเทศสะดวก และไม่ต้องเสี่ยงที่จะต้องเสียภาษีในอนาคต อย่างไรก็ตามตัว ดี อาร์ นั้นไม่ใช่หุ้น แต่มันเป็นตราสารที่ออกโดยบริษัทหลักทรัพย์ หรือสถาบันการเงินที่ออกให้กับคนถือ ดี อาร์ ว่าคุณเหมือนกับเป็นเจ้าของหุ้นตัวที่กำหนดไว้ส่วนหนึ่ง คุณสามารถจะซื้อหรือขายมันในตลาดหุ้นไทยได้ และราคาที่คุณจะได้ก็จะค่อนข้างสอดคล้องกับราคาหุ้นตัวนั้นที่ซื้อขายอยู่ในตลาดต่างประเทศ แต่ ดี อาร์ ก็ไม่ใช่หุ้นตัวนั้น ดี อาร์ เป็นเหมือนกับสัญญาของบริษัทหลักทรัพย์ หรือสถาบันการเงินที่ออก ดี อาร์ กับคนที่ถือ ดี อาร์ และนั่นก็คือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ในกรณีที่บริษัทหลักทรัพย์ หรือสถาบันการเงินที่ออก ดี อาร์ เกิดปัญหาทางการเงิน หรือล้มละลาย ไม่สามารถรับผิดชอบตามสัญญาได้ คนที่ถือ ดี อาร์ ก็จะกลายเป็นเจ้าหนี้รายหนึ่งของผู้ออก ไม่สามารถที่จะไปขอหุ้นที่เป็นฐานที่ใช้ออก ดี อาร์ ได้ ซึ่งการเป็นเจ้าหนี้บริษัทที่ล้มละลายโดยไม่มีหลักประกันนั้น ปกติก็มักจะได้รับเงินคืนน้อยมาก กลายเป็นว่าการลงทุนใน ดี อาร์ นั้นจะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนอกเหนือไปจากตัวหุ้นแม่ของ ดี อาร์ ดังนั้นการลงทุนซื้อขายหุ้นต่างประเทศผ่าน ดี อาร์ นั้น คนลงทุนก็จะต้องดูสถาบันผู้ออกด้วยว่ามีความมั่นคงทางการเงินมากน้อยแค่ไหน ทั้งหมดนั้นก็เป็นความเสี่ยงของการลงทุนในหุ้นต่างประเทศที่สูงกว่าหรือเพิ่มขึ้นจากการลงทุนในหุ้นไทย ที่เราจะต้องตระหนัก และต้องพิจารณาหรือประเมินว่ามันคุ้มไหม ที่เราจะไปเลือกหุ้นลงทุนในต่างประเทศ ที่มีศักยภาพในการให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าตลาดหุ้นไทย นอกเหนือไปจากนั้นแล้ว เรายังควรที่จะต้องดู timing หรือจังหวะเวลาที่เข้าลงทุนในแต่ละที่ด้วย เฉพาะอย่างยิ่งดูว่าตลาดหุ้นโดยรวมมีราคาถูกแค่ไหน เพราะนั่นคือสิ่งที่จะบอกถึงโอกาสการทำผลตอบแทนที่ดีหรือเหมาะสมได้มากกว่า หรือเท่าๆกับการเลือกตลาดที่มีศักยภาพสูงในระยะยาว แต่เป็นตลาดหุ้นที่แพงเกินไป สุดท้ายถ้าถูกใจคลิปนี้ และสนใจคลิปดีๆเกี่ยวกับการลงทุน กดถูกใจและกดติดตาม เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับการลงทุนครับ